เป็นปลาที่ใช้ปตีนได้ประโยชน์ที่สุดแล้ว เออ
ลูกอย่าเดิน
มันเป็นปิงเหรอ
และพ่อ
มันคือปิงหรือเปล่า มัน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 
แล้วพ่อแม่หนูไม่สั่งสอนกันใช่ไหมอีกเอออย่าเดินนี่ไง
เป็นไรอ่ะคนนั้นอ่ะคนข้างมันเมื่อกี้
บอกซาพินิจเลยฉัน
หา เฮ้ยมานี่เร็ว นี่มานี่ ตกปลาบนพื้นรู้จักปลาคน
จะทำงาน
ตกปลาบนพื้น ตกที่เดตกที่น้ำไม่
ทำไมในเสาในกรงนี้มี
ตกในน้ำมันง่ายเกินไปเรามาตกบนพื้นกันดีกว่า
คุณมันตายแล้วตัวนั้น
เอ้ยผมอยากดูศึกระหว่างสองตัว
มันตายแล้วมันฆ่ากัน ไอตัวแดงฆ่าไอตัวไอหางฟ้าฟ้าตาย
เอ้ยเชียร์เลยผมเชียร์แล้วผมผมเชียร์แดงแล้วเมื่อกี้โอ้โห
ไอแดงเลือดหนึ่งหลอดนะ
คุณรู้ได้ไงอ่ะ
ผมเห็นแวบๆเมื่อกี้ผมบัก
ไม่เชื่อโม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 
จริง
โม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 
โอเคเรื่อง
โมโมโม
เก๋
โมโมโม โอ้โหผมเจ็บผมเจ็บเจ็บที่ไหนเจ็บแล้วว่ามันเหล็กแน่นอน
เจ็บไม่ตายแล้ว
ตายสิคุณเจ็บแล้วคุณตายยังไงอ่ะ
เดี๋ยว
เออ เออ
ไปดีบายไปดีบายไปดีบายบาย
เอาปิดสิเออ เอามาคารูข้าวข้าวป่าป้าเลย เอ้ย เออมันเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ้ยเอาเลยเออเจ็บมาก
ผมสร้างบันไดไว้แล้ว ถ้าคุณก็หลุดหลุดก็ตายตายไป ตายตามแมวนะ
อ่าล่ามโซ่ไว้เลย
เฮ้ยว่าในสาวอย่ามายุ่งดิลูก
นี่
ก็เกิดบัวติ้ม
มันมันต้องการน้ำไหมเนี่ย ผมสงสัยมันจะขาดน้ำตายหรือเปล่า ผมสงสัยผมผมเริ่มเป็นห่วงมันแล้วอ่ะ ไม่เห็นผมไม่เป็นห่วงสองตัวนู้นเลยอ่ะตายไปถึงข้างหนึ่งแล้วหนู
เป็นห่วงตัวเองเหรอไม่รู้จะตายตัวไหนบัวตายตอนนี้
เพื่อคุณจะฆ่ามันนะคุณรู้ไหมว่ามันผมก็รักมันเท่าๆกันเลย
รักไม่ตุยหรอ
รักไม่ตุยสิแต่คุณละตุยแล้ว
ใช่ผมตุยแล้ว แต่ว่าผมสร้างบันไดผมอยากเผื่อผม
ข้างหลังก็มีคุณ
ไม่ผมสร้างไว้เพื่อแบบเวลาคนหล่นเข้าไปในกรงอ่ะ
ไม่ผมไม่ใช่ผมไม่ทราบนั้น คือทราบผมทราบ
ไม่ตีหรอกบันไดอ่ะ
มันเป็นคือถ้าใครลงไปก็คือคุณรับก็คือ
อุ้ยนี่
เป็นอาหารไงเป็นอาหาร
นี่วะ
เฮ้ยอย่ามันมันคือปลา
จริงเลยคือตัวคือตัวทอง
อย่าเรียกว่ามันจิ้งเหลนสิมันเป็นปลา
ตัวเงินตัวทอง
โอ้ปลา
เชือกมันลอยแล้วผูกไว้ไว้ถีไม่ทันเฮ้ยที่นอนฉันอย่าไปโยก
เอ้ยขาวหน่อยจะไม่เป็นไรอุ้ย
เออโอ้
ไอ้นี่แค้นอ่ะ
ตุ้งโอ้ยตื่นตัวทอง
โคตรแค้นเลยอะ
ไข่หวานฉันเร็ว
เฮ้ยนอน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 
รู้จักยากวิ่ง
นอนเร็ว นี่อย่าเล่นกับเล่นกับลูกผมดี
มันจะจะท้องเลยแล้วเข้ามาเดินเห็นอะไรวางอยู่ก็หลังว่าหันไปโอ้ยปวดมากเลยนะ
มันต้องการน้ำไหมฮะ
เอาหาอะไรกิน
มันต้องการน้ำเปล่าให้อาหารได้ไหมมันเป็นปลานี่
เออเดี๋ยวผมดูแลช่วยดูแลมันนะ
อย่าทำอะไรมันมันลูกผม
อ่ะ อยากอยากเกาไหมลูกเดี๋ยวแม่มีที่เกาให้
เอ้ยอย่าเกาอย่างนั้นดิ
เอาเหรอ
คุณจะเกาแบบไหนอ่ะ
อ่าอันนี้อันที่เกาที่เกาตัดทีเดียวปิ้งเลยเดี๋ยวตัดขนแน่ตัดขนแน่
คุณคุณบุรีเนาะมันไม่มีหัวมันเลย
แล้วดูว่า
คุณอย่าบุรีมันดิ
มาคุณออกไปแล้วมันตามคุณไปมันติดประตูแคะแคะ เฮ้ย
โอ้ยมันรักผมมากเลยแสดงงั้น
เฮ้ย
มันกัดหนาคุณรู้ไหมมันไม่ได้เป็นมิตรขนาดนั้นนะ
เอ้ยเอ้ยอยากโดนเชือดเหรอ
โอ้ย จะกินคนเนอะจะเผากินคนเลยเนี่ยคุณพูดอย่างนั้น
มองหน้า โดนไหน
เฮ้ยมันมันมันเหมือนลูกเลยนะคุณทำมันสิ
นี่มันไม่มีเตียงของตัวเองเหรอมันนอนเตียงผมนี่มัน
เอาหน้ามันก็น่ารักจะตาย คุณคุณคุณไม่ชอบมันเหรอ
เฮ้ย ให้มันเลียตีนผมดิ
ผมเห็นแล้วผมแบบ
ไม่หน้ามั้นโคตรเหมือนตัวเงินตัวทองจริงๆตอนแรก
โอ
มันก็น่ารักดีแต่ว่าตัวตลกอะหน้ามันอะ ตัวเงินตัวทอง จริงลิ้น
เอาอะไรเนี่ยผมมาขุดอะไรอีกแล้ว
ถ้าไม่เอาตัวเงินตัวทองความจริงผมอยู่ จริงมันก็ไม่ได้เหมือนตัวเงินตัวทองมันเหมือน มันเหมือนเหมือนจิ้งเหลน เหมือนจิ้งเหลนอะ
แล้วไม่ขุดอ่ะบั๊กเหรอ
แล้วพูดได้ไงอะ งงอะ
เฮ้ยมันกัดยังไง
มันตายแล้ว คุณมันตายแล้วอ่ะ
คุณคิดจะอะไรมามันอีกแล้วเนี่ยโอ๊ย
บุมเบิกค่ะ
มาแล้วมาปลามาแล้วลูกอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
ยังอยู่ดีคุณคุณโกกอ่ะ
แล้วนึกว่ามันมานอนบนเตียงผมมัน
มันชอบอ่ะทำไมอ่ะว่าคุณจะคุณจะเกลียดเหรอ
โอ้ยเมื่อคืนเยี่ยวแตกเสียพอดีเลยอ้อนอนได้ตามสบายเลย
เอ้ย อย่าฆ่าเลย
น่าเป็นอะไรได้ไหม
อยากอยากไม่อยากช้อปปิ้งอยากช้อปปิ้งอยากช้อปปิ้ง
อืม อ๋อฝากซื้อของเลยเลยจะปี
ไม่ชอบไม่ชอบ
พูดเลยนะ
ไม่ชอบไม่ชอบ
เรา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 
เรานี่เรานี่เรา
เรามีไรอยู่บิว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 
คนละเหลา
เราดินสออยู่
มาแล้วใช่ ต่อไปก็หวานแล้วแหละ